เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ท่านผู้บริหารศึกษานิเทศและคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกวินาพันพงศ์ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดงเค็ง อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ สอนในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนเรื่องคำยืมภาษาจีนและภาษาอังกฤษในภาษาไทย โดยใช้โมเดล ทู พา แซบ นั้น เนื่องจากคำยืมภาษาจีนและภาษาอังกฤษในภาษาไทยนั้น เป็นคำภาษาต่างประเทศที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก และอีกอย่าง เป็นเรื่องที่ปรากฏในข้อสอบ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม อีกด้วย แต่เดิมนั้นครูผู้สอนนะคะขาดเทคนิคการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเกิดความเบื่อหน่ายที่จะเรียนในรายวิชาภาษาไทย ครูผู้สอนจึงต้องการที่จะเปลี่ยนเทคนิคการสอนของตนเอง ต้องการสร้าง เทคนิคการสอนที่สามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นเกิดความสนุกสนานสนใจที่จะร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน และต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์การศึกษาของการสอบ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามด้วยค่ะที่ดิฉันเลือกนำมาใช้นะคะ
กระบวนการจัดการเรียนรู้
โดยเลือกกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะ ด้วยโมเดล ทู ทู พา แซบ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยกระบวนการจัดการเรียนการสอน อที่นำมาใช้นั้นนะคะ หลัก การจัดการเรียนการสอนตามหลักแซบนั้นมี เทคนิคดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเร้าความสนใจก็คือขั้น start นะคะ ครูผู้สอนต้องออกแบบกิจกรรมนะคะ ที่สามารถนำผู้เรียนเข้าสู่บทเรียนได้ด้วยความตื่นเต้นนะคะ ให้ผู้เรียนเกิดความสนใจสนุกสนาน และต้องการที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ครูผู้สอนกำลังจะสอน ขั้นให้ลงมือทำก็คือขั้นที่สอง action นะคะ ครูผู้สอนต้องทำหน้าที่อำนวยความสะดวกนะคะ ให้ผู้เรียนได้จัดกิจกรรมในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ และพยายามกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นมีความร่วมมือกันนะคะ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เกิดกระบวนการกลุ่ม มีการคิดวิเคราะห์หาวิธีการ การแก้ปัญหา แล้วครูผู้สอนต้องคอยกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นสามารถปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียนได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขั้นที่สามนะคะ ขั้นนำเสนอผลงาน Present นะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องสามารถสรุปองค์ความรู้หรือความคิดรวบยอดที่ตนเองได้จากการปฏิบัติในชั้นเรียนนะคะ และสามารถนำไป นำผลงานไปนำเสนอในชั้นเรียนได้ และครูผู้สอนต้องคอยกระตุ้นให้ผู้เรียนคนอื่นๆนั้นร่วมมือกับกิจกรรมในชั้นเรียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นสร้างองค์ความรู้ summarize นะคะ ครูผู้สอนนะคะ จะต้องร่วมสนทนาอภิปรายพูดคุยกับผู้เรียนนะคะ และสร้างเสริมให้ผู้เรียนนั้นสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนในคาบนั้นๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถนำไปบูรณาการกับในรายวิชาอื่นได้ค่ะสำหรับการนำเสนอแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ